ทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นชื่อสถานที่ที่ในอดีตมีการเล่าขานถึงความแห้งแล้งกันดาร ไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ แม้แต่ต้นหญ้าสักต้น แต่ในปัจจุบัน ความแห้งแล้งกันดารนั้น ได้ถูกพัฒนาจนเปลี่ยนมาเป็นสถานที่ที่สามารถเป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรได้อย่างดินทั่วไป และยังมีตำนานที่เล่าถึงเรื่องราวความเป็นมาของความแห้งแล้งกันดาร จนกลายเป็นชื่อเรียกของทุ่งกุลาร้องไห้จนถึงทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ และใน อี พี นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำตำนานเกี่ยวกับทุ่งกุลาร้องไห้ ที่เล่าสืบต่อกันมาเมื่อหลายพันปีก่อน มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ เมื่อหลายพันปีมาแล้ว ดินแดนทุ่งกุลาร้องไห้แห่งนี้ เคยเป็นทะเลมาก่อน เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มากมาย และมีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อว่าจำปานาคบุรี อยู่ทางทิศตะวันตกของทะเล เจ้านครจำปานาคบุรี มีธิดาชื่อว่า พระนางแสนสี มีหลานสาวคนหนึ่ง ชื่อว่านางคำแพง ทั้งสองนางมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน และมีรูปร่างหน้าตาสวยงาม เจ้านคร จัดให้มีองครักษ์คอยดูแลรักษาชื่อว่าจ่าแอ่น คอยติดตามดูแลไปทุกหนแห่ง และที่เมืองจำปานาคบุรี มีนาคอยู่ฝูงหนึ่ง เป็นนาคที่มีอิทธิฤทธิ์มาก หากชาวเมืองมีความเดือดร้อน จะได้รับความช่วยเหลือจากนาคฝูงนี้ จึงมีชื่อว่านาคบุรี และยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่ง ชื่อว่าบูรพานคร ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของทะเล มีโอรสชื่อว่าท้าวหาดคำโปง และยังมีหลานชาย ชื่อท้าวอุทร ทั้งสองได้ไปเรียนวิชาจากสำนักเดียวกัน เมื่อเรียนจบ อาจารย์ต้องการทดสอบความสามารถของลูกศิษย์ จึงได้ให้ลูกศิษย์ทั้งสองไปสู้กับฝูงนาคที่เมืองจำปานาคบุรี และบอกว่านาคฝูงนี้มีอิทธิฤทธิ์มาก หากทั้งสองสามารถชนะได้ ก็หมายความว่าวิชาที่ได้ร่ำเรียนนั้นได้สำเร็จแล้ว ทั้งสองจึงทำตามคำสั่งของอาจารย์ มายังเมืองจำปานาคบุรี แต่ยังไม่ได้ลองวิชาอะไร แต่กลับทราบข่าวว่า เจ้าเมืองจำปานาคบุรี มีธิดาและหลานสาวงดงาม จึงทำให้ทั้งสองชายหนุ่มสนใจสาวงามมากกว่าการทดสอบวิชากับนาค จึงพยายามติดต่อกับหญิงสาวทั้งสอง แต่เนื่องจากหญิงสาวทั้งสองมีผู้คอยคุ้มครองดูแลเข้มงวด จึงไม่มีโอกาส แต่ต่อมาได้ทราบข่าวมาว่า ทุกๆเจ็ดวัน นางทั้งสองจะพาบ่าวไพร่ออกไปเล่นน้ำทะเล ต่อมาเมื่อนางทั้งสองได้พาบริวารพร้อมจ่าแอ่นผู้ดูแลไปพายเรือเล่นน้ำทะเล ท้าวทั้งสองจึงเห็นโอกาส จึงเสกผ้าเช็ดหน้าให้กลายเป็นหงส์ทองลอยไปข้างหน้าเรือของนางทั้งสอง เมื่อนางทั้งสองเห็นหงส์ทองลอยน้ำมาก็อยากได้ไปไว้ชม จึงอ้อนวอนให้จ่าแอ่นให้พายเรือติดตามหงส์ทองมา แต่ยิ่งตามหงส์ทองก็ยิ่งลอยออกไปไกลทุกที จนเรือของนางทั้งสองไปอยู่กลางทะเลใหญ่ ท้าวหาดคำโปงและท้าวอุทรจึงแล่นเรือสำเภาของตนที่จอดคอยอยู่ออกไปสกัดหน้าเรือของนางทั้งสอง แล้วนำนางทั้งสองพร้อมด้วยบริวารขึ้นเรือสำเภา แล้วแล่นออกทะเลใหญ่ เมื่อเจ้าเมืองจำปานาบุรีได้ทราบข่าว จึงได้ขอความช่วยเหลือจากฝูงนาค นาคทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในถิ่นนั้น จึงพร้อมใจกันดันพื้นบาดาล ทำให้น้ำทะเลแห้งเหือดลงทันที เรือสำเภาของท้าวทั้งสองจึงแล่นต่อไปไม่ได้ ท้าวทั้งสองจึงนำจ่าแอ่นไปซ่อนไว้ในดงแห่งหนึ่ง ต่อมาดงแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าดงจ่าแอ่น และได้นำนางแสนสีไปซ่อนไว้ในดงอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งต่อมาได้ชื่อว่าดงแสนสี และเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านแสนสีมาจนปัจจุบัน ส่วนนางคำแพงได้นำไปซ่อนไว้ดงอีกแห่งหนึ่ง ที่ต่อมาชื่อว่าดงป่าหลาน ซึ่งเป็นที่ตั้งของอำเภอป่าหลานในปัจจุบัน ซึ่งก็คืออำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม และเมื่อทะเลได้แห้งเหือดจนหมดแล้ว กุ้งหอยปูปลาที่อาศัยอยู่ในทะเล ก็ได้ตายลงจนหมด ส่งกลิ่นเหม็นขึ้นไปจนถึงพระอินทร์ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า พระอินทร์ทนไม่ไหว จึงส่งนกอินทรีผัวเมียลงมากินซากกุ้งหอยปูปลาในทะเลที่แห้งแล้งเหล่านั้น นกอินทรีผัวเมียกินซากกุ้งหอยปูปลาอยู่ประมาณครึ่งเดือนจึงหมด และได้ถ่ายมูลไว้กองใหญ่ ทุกวันนี้เรียกว่าโพนขี้นก ซึ่งอยู่ที่กลางทุ่งกุลาร้องไห้ ในเขตตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด จนเมื่อเจ้าเมืองจำปานาบุรี ได้ทราบข่าวว่าท้าวทั้งสอง ได้นำนางแสนสี และนางคำแพงไปซ่อนอยู่ในทะเลแห้งแล้ง และท้าวทั้งสองได้เกิดขัดใจกัน และยังได้ชิงดีชิงเด่นกัน เพราะรักนางแสนสี เมื่อตกลงกันไม่ได้ เลยเกิดการต่อสู้กัน ท้าวหาดคำโปงเป็นฝ่ายแพ้ และสิ้นชีพไปอย่างอนาถ จึงกลายเป็นผีเฝ้าทุ่ง และเพราะมีความรักความห่วงใย ท้าวหัดคำโปงจึงกลายเป็นผีเฝ้าทุ่งที่น่ากลัว เวลากลางคืน จะมีแสงวิ่งไปมาในท้องทุ่ง เพื่อติดตามหานางที่ตนรัก ซึ่งชาวบ้านแถบทุ่งกุลาร้องไห้ เรียกว่าผีโป่ง หรือผีทุ่งสีภูมิ เมื่อเจ้าเมืองจำปานาคบุรีได้ทราบดังนี้แล้ว ก็ให้เกิดความสงสาร และอภัยโทษให้ แล้วจัดให้เสนาติดตามไปเอาตัวนางทั้งสอง พร้อมทั้งท้าวอุทรกลับมายังเมืองจำปานาคบุรี ทั้งยังประทานไพร่พลให้ท้าวอุทรไปสร้างดงท้าวสารขึ้นเป็นเมืองท้าวสาร ต่อมาก็คืออำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบัน พร้อมทั้งยกนางแสนสีให้เป็นมเหสีอีกด้วย นี่เป็นตำนานการเกิดทุ่งกุลาร้องไห้ ที่มีมาในอดีตนะคะ ส่วนที่มาของชื่อทุ่งกุลาร้องไห้นี้ เล่ากันว่า เมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว ได้มีการค้าขายติดต่อกันกับพ่อค้าต่างเมือง ทั้งใกล้และไกล และในบรรดาพ่อค้าที่มีการค้าขายในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นี้ ได้มีพ่อค้าพม่าเผ่าหนึ่ง ชื่อว่าเผ่ากุลา ได้นำสินค้ามาเร่ขาย และมากันเป็นกลุ่มๆ กลุ่มละ ยี่สิบถึงสามสิบ คน สินค้าที่นำมาขายได้แก่ สีย้อมผ้า เข็ม แพรพัน ยาสมุนไพร เครื่องถม ซึ่งสานด้วยไม้ไผ่ ทาสีลงรักอย่างสวยงาม เป็นกล่องคล้ายกระติบข้าวเหนียว ชาวบ้านนิยมกันมาก และจะนำสินค้าใส่ถึงใบใหญ่ ที่เรียกว่า ถงกระเทียว และหาบเร่ขายไปเรื่อย หมดที่ใดก็จะซื้อสินค้าใหม่หาบขายต่อไปเรื่อยๆ ต่อมาเมื่อเร่ขายจากอุบลราชธานี ศรีสะเกษ จนมาถึงสุรินทร์ จนต่อมาถึงท่าตูม พวกกุลาได้พากันซื้อครั่งเป็นจำนวนมาก และพากันหาบข้ามแม่น้ำมูล พอมาถึงทุ่งกว้างใหญ่ก็คิดว่าจะตัดทุ่งไปสู่เมืองป่าหลาน ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ยังไม่เคยเดินผ่านมาก่อน ทำให้ไม่ทราบระยะทางที่แท้จริง ขณะที่เดินข้ามทุ่ง รู้สึกเหน็ดเหนื่อยมาก และยังเป็นฤดูแล้ง น้ำจะดื่มก็ไม่มี ต้นไม้สักต้นยังไม่มี ก็พากันอิดโรย สินค้าที่หาบมาจะทิ้งก็เสียดาย จึงพากันคิดว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งในทุ่งแห่งนี้เป็นแน่แท้ จึงร้องไห้ และเมื่อพักผ่อนจนหายเหนื่อย จึงเดินทางต่อไป แต่ครั่งที่หาบมาก็หนักมากขึ้น จึงเทครั่งทิ้งบ้างเล็กน้อย ต่อมาก็กลายเป็นหมู่บ้านครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อชาวกุลาเดินต่อไป ก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยมาก เมื่อไปถึงกลางทุ่ง จึงตัดสินใจเทครั่งทั้งหมด เหลือไว้แต่อาหาร และบริเวณที่เทครั่งทั้งหมดนี้ ต่อมาเรียกว่า บ้านครั่งใหญ่ และเมื่อชาวกุลาเดินพ้นทุ่งแล้ว ก็พากันเสียดายในสินค้าที่ตนเททิ้งที่ทุ่งกุลา จึงร้องไห้อีกเป็นครั้งที่สอง ทำให้เกิดชื่อทุ่งอันกว้างใหญ่นี้ว่า ทุ่งกุลาร้องไห้มาจนถึงทุกวันนี้ และยังมีนิทานเกี่ยวกับทุ่งกุลาร้องไห้แห่งนี้ไว้อีกว่า มีปู่กับหลานได้เดินทางไกลมายังทุ่งกุลาร้องไห้แห่งนี้ ซึ่งเดินทางอย่างไรก็ยังไม่พ้นทุ่งนี้เสียที จนปู่ใกล้จะหมดแรง ส่วนหลานนั้นก็เอาแต่ร้องไห้งอแงด้วยความเหนื่อยล้า ทั้งยังไม่ได้กินน้ำเดินต่อไปไม่ไหว จนผลอยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ปู่จึงใช้ผ้าขาวม้าห่อตัวหลาน แล้วนำไปวางไว้ยังโคนพุ่มไม้ แล้วจึงรีบเดินทางต่อไป โดยหวังว่าจะได้พบกับหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุด และจะได้ขอน้ำมาให้หลานได้ดื่ม และเมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้าน ปู่ได้ขอน้ำจากชาวบ้าน เมื่อได้น้ำมาแล้ว ก็รีบเดินทางกลับมาหาหลาน ส่วนหลานเมื่อตื่นขึ้นมาก็ไม่พบปู่ จึงร้องไห้ด้วยความเสียใจ และออกวิ่งและเดินตามหาปู่ ทั้งยังพร่ำบ่นว่าปู่ได้ทิ้งตนไปแล้ว และด้วยความน้อยใจว่าปู่ไม่รัก หลานได้หมดแรงล้มลง ปู่เมื่อได้นำน้ำมาแล้ว ก็รีบนำกลับไปหาหลาน เมื่อมาถึงพุ่มไม้ กลับไม่พบหลาน จึงรีบออกเดินทางหาหลาน จนได้พบว่าหลาน ได้นอนสิ้นลมอยู่กลางแดดที่กันดารของทุ่งนี้ เมื่อปู่เห็นสภาพหลานที่ต้องมาตายอย่างทุกข์ทรมาน ก็โทษตัวเองที่ทิ้งหลานไว้คนเดียว จึงอุ้มศพของหลาน กลับไปยังหมู่บ้านด้วยความโศกเศร้า ต่อมาบริเวณหมู่บ้านนั้น ก็ถูกเรียกว่า บ้านปะหลาน และเรียกบริเวณนั้นว่า บ้านป๋าหลาน ซึ่งคำว่าป๋าหมายถึงการทิ้ง ซึ่งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ในปัจจุบัน และความกว้างใหญ่ของทุ่งกุลาร้องไห้นี้ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สองล้านไร่ มีที่ติดกับแม่น้ำมูล และลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูล และบางส่วนที่ติดกับแม่น้ำชี ครอบคลุมพื้นที่ สิบสาม อำเภอ ห้า จังหวัด คำว่ากุลา ชาวอีสานใช้เรียกคนตองสู้ หรือไทยใหญ่ที่เข้ามาค้าขายในภาคอีสาน เอกสารของทางราชการเรียกว่าต้องสู้ หรือตองสู มีภูมิลำเนาอยู่ในเมืองมะละแหม่งทางตอนใต้ของพม่า มีหลักฐานบันทึกที่พบในสมัยรัชกาลที่สาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ที่มีพวกกุลาเดินทางเข้ามาค้าขายในภาคเหนือ และภาคอีสาน ในสมัยรัชกาลที่สี่ และเมื่อย้อนไปกว่า สามพัน ปีมาแล้ว ทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างอีสานตอนบนและอีสานตอนล่าง เป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณหลายแห่ง ที่มีความเชื่อและแบบแผนในการดำรงชีวิตที่คล้ายคลึงกัน โดยเฉพาะพิธีกรรมความตายที่มีเอกลักษณ์และเรียกกันโดยทั่วไปว่า วัฒนธรรมทุ่งกุลาร้องไห้ ดังหลักฐานพิธีกรรมการฝังศพโดยปรากฏลักษณะการฝังศพ ทั้งแบบนอนราบเหยียดยาว และแบบฝังศพในภาชนะดินเผา รวมทั้งการฝังศพครั้งที่สอง ที่มีทั้งแบบเก็บกระดูกมาวางรวมกัน และแบบเก็บมาใส่ไว้ในภาชนะดินเผา รูปแบบของประเพณีการฝังศพในภาคอีสาน ที่ปรากฏในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ทำให้เห็นถึงความเชื่อของคนในสมัยนั้น เกี่ยวกับความเชื่อในโลกหลังความตาย ที่จะมีการจัดเตรียมสิ่งของเครื่องมือไว้เพื่อให้ผู้วายชน พร้อมสำหรับการใช้ชีวิตในโลกหลังความตาย และเป็นความเชื่อที่แสดงถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่ม ของผู้ที่อาศัยอยู่ในทุ่งกุลาร้องไห้ในสมัยนั้น แต่ในปัจจุบัน ทุ่งกุลาไม่ร้องไห้อีกต่อไปแล้ว เพราะในต้นปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยสามสิบ ได้มีพระราชดำริจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มาช่วยเหลือราษฎรในภาคอีสาน คือโครงการอีสานเขียว ทำให้ทุ่งกุลาร้องไห้ได้รับการพัฒนา จนเป็นแหล่งผลิตข้าวให้ชาวโลกได้รู้จัก ในนามข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกในปัจจุบัน เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับข้อมูลและตำนานประวัติของทุ่งกุลาร้องไห้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ผู้เล่าได้หาข้อมูลมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟัง หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใด ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ